สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังคะอย่างที่คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมได้มีการรับฟังและชมไปเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นการถ่ายทอดสดสัญญาณเสียงจากสถานีวิทยุมก.ขอนแก่นของเรานะคะซึ่งเป็นพิธีการเปิดงานโครงการ ฝึกอบรมนะคะหลักสูตรเทคนิคการพิจารณาร่างข้อบัญญัติเทศบัญญัติและก็งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2558 นะคะและขณะนี้ค่ะก็จะได้มาสัมภาษณ์นะคะท่านผอ.อนุพรสุวรรณวาจกกสิกิจค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและฝึกอบรมนะคะว่าหลักการวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมโครงการนี้มีวัตถุประสงค์อย่างไรสวัสดีค่ะท่านผอ.ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะโครงการนี้
วันนี้เห็นหน้าด้วยใช่ไหมครับโอ้โห
เห็นหน้าด้วยค่ะท่านผอ.
รู้สึกตื่นเต้นมาก
นั่น
<laughs> อย่าลืมมองกล้องนะครับ
ค่ะ
ครับ ก็จริงๆแล้วสำนักส่งเสริมและฝึกอบรมเนี่ยซึ่งเราก็สังกัดเดียวกับสถานีวิทยุมกนะครับ
ค่ะ
ก็มีโครงการหลายๆโครงการที่จะพัฒนาบุคลากรภาครัฐเนี่ยอบตเนี่ยก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่เราให้ความสนใจ
ค่ะ
เมื่อก่อนเราอบรมกันเมื่อสัก5ปีที่แล้วเนี่ยอบรมทั่วประเทศเลยแต่ว่าตอนหลังเนี่ย หยุดไปนี่เพิ่งจะเริ่มกันใหม่นะครับเริ่มครั้งแรกเนี่ยเริ่มที่เชียงใหม่ขอนแก่นเราเนี่ยเป็นที่2ก็มีหลายๆหลักสูตรนะครับแล้วจะมีการฝึกอบรมกันตลอดทั้งปีเลยอันนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าแล้ววิทยุมกมาเกี่ยวข้องอะไรกับเขา
ค่ะ
วิทยุมกเป็นสื่อนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับวิทยุมกเป็นสื่อในการที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้เมื่อก่อนเรามีหน้าที่ในเรื่องของการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเสียงแต่ตอนนี้เราพัฒนาต่อท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นช่างเทคนิคเรานะครับเป็นเฮลเฮลมากเลยอยู่หลังกล้องเนี่ยข้างๆกล้องเนี่ยเราพัฒนาต่อตอนนี้เราพัฒนากัน หลายๆส่วนนะครับเรามีเทคนิคที่เชี่ยวชาญอยู่2ท่านนะครับซึ่งก็พัฒนาตรงนี้อยู่ก็ท่านบอกท่านผู้ชมแล้วกันนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเนี่ยหรือดูแล้วเนี่ยมีข้อเสนอแนะยังไงติดต่อที่มก.ขอนแก่นเราได้เลยเพื่อที่จะพัฒนาต่อนะครับทีนี้ย้อนกลับมาเรื่องอบต.นี่จริงๆแล้วทุกคนก็คงทราบว่ามีบทบาทสำคัญมากในระบบการเมืองท้องถิ่นของบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ย การพัฒนาบุคลากรอบต.เนี่ยจะมีการเลือกเข้ามาทุก2ปีบ้าง3ปีบ้าง 2ปีหรือเปล่าครับหรือเลือกเข้ามาหรือ3ปีไม่รู้ผมจำไม่ได้นั้นบุคลากรเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาในเมื่อบุคลากรเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีการให้องค์ความรู้กับทางบุคลากรต่างๆเหล่านั้นก็เป็นที่มาของโครงการที่
ค่ะ
สำนักส่งเสริมและฝึกอบรมและก็สถานีวิทยุมก.เราดำเนินการในส่วนตรงนี้อยู่นะครับก็เป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะ
ก็อบรมกันทั้งปีเลยนะครับจนถึงประมาณเดือนกันยายนนะครับ
อ๋อค่ะ
ขอนแก่นเราก็จะมา2รอบ
ค่ะ
วันที่7ที่8นี้จะไปที่สถานีวิทยุมก.
สงขลาที่หาดใหญ่นะครับก็อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของวัตถุประสงค์ในการดำเนินการในวันนี้ครับ
ค่ะ อืมค่ะก็เป็นการสัญจรฝึกอบรม
ครับ จอฝึกอบรมใช่ครับ
ค่ะแล้วผู้ที่เข้าอบรมนี้เขาจะได้ ประโยชน์อะไรที่ได้เข้ามาอบรมบ้างคะอาจารย์
ก็ทุกอย่างเลยนะครับอย่างเช่นวันนี้เราคุยกันเรื่องงบประมาณ
ค่ะ
งบประมาณก็เป็นส่วนสำคัญที่องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยบางท่านที่เพิ่งเริ่มเข้ามาเนี่ยเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยคุณแจงก็คงจะทราบขออนุญาตเรียกชื่อเล่นคุณแจงก็คงจะทราบว่ามันยุ่งมันวุ่นวายมันมีระเบียบมันมีการตรวจสอบมันมีสตงเข้ามาตรวจสอบเพราะฉะนั้นคนที่จะทำงานตรงนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ควรจะต้องรู้ระเบียบเพราะฉะนั้นเราเชิญวิทยากร ที่เชี่ยวชาญนะครับจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเองเลยเนี่ยเข้ามาดำเนินการฝึกอบรมให้เราซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ได้วิทยากรจริงๆได้คนที่ทำงานจริงๆแล้วก็ผู้ที่เอาไปปฏิบัติเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้จากประสบการณ์จริงนั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
มันมีเรื่องของเงินเรื่องของข้อร้องเรียนเรื่องของการจัดทัศนศึกษา
ค่ะ
เยอะแยะไปหมดเลยครับในการทำงานตรงนี้นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเห็นช่องว่างตรงนี้เราก็เลยเข้ามาดำเนินการสำนักส่งเสริมและฝึกอบรมกับสถานีวิทยุมก.ครับ
ค่ะ อืมก็เป็นประโยชน์ที่ผู้เข้าอบรมจะได้รับนะคะแล้วคุณสมบัติของผู้ที่เข้าอบรมนะคะอาจารย์
ครับ
มีบุคลากรด้านไหนบ้างนอกจากอบตแล้วอะค่ะ
นี่ดูในคิวผมยังไม่ได้ดูเลย <laughs> ก็ คุณสมบัติก็คือเป็นเจ้าหน้าที่นะครับเป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานตั้งแต่ระดับนายกเลยนายกเทศบาลนายกอบต.เจ้าหน้าที่อยู่ในอบต.แล้วมันจะมีสองซีก ซีกผู้บริหารกับซีกของสมาชิกวันนี้เราอบรมให้กับซีกของสมาชิกเรียกว่าเป็นบุคลากรทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับทางอบต.ก็จะเข้ามาอบรมถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราในการดำเนินการตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะก็ได้รับผลประโยชน์กันไปค่อนข้างที่จะหลากหลายกลุ่มด้วยนะคะอาจารย์ท้ายนี้ค่ะอาจารย์มีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมบ้างนะคะในเรื่องของการอบรมต่างๆ
ครับ ก็ นอกจากตัวอบรมแล้วเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะต้องทราบหรือบางท่านทราบแล้วว่าเรามีสื่อตัวอื่นด้วยในการที่จะมานำเสนอ เราที่สถานีวิทยุมก.ขอนแก่นแล้วเนี่ยมีสื่อทางการเกษตรอยู่ประมาณ ในตัวรายชื่อทั้งหมดเนี่ยอาจจะประมาณสัก250ไปแล้วนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ที่สถานีวิทยุมก.ขอนแก่นเพียงแต่ว่าเราจะมีรายชื่อตรงนั้นอยู่ท่านผู้ชมสามารถติดต่อทางสถานีวิทยุมก.ขอนแก่นแล้วก็ลองถามรายชื่อดูว่ามีรายชื่ออะไรที่น่าสนใจไหมเราก็สามารถดำเนินการสำเนาแล้วก็ปี้ส่งให้ได้เลยเดี๋ยวนี้ไปรษณีย์เร็วนะครับโทรศัพท์ติดต่อบางเขนปั๊บบางเขนส่ง
ค่ะ
EMS มาให้เลยแล้วก็ส่งถึงท่านผู้ชมได้เลยเรามีเรื่องราวเยอะแยะนะครับไม่ใช่เรื่องการเกษตรอย่างเดียวนะครับคุณแจงเรามีเรื่อง
ค่ะ หลักสูตรคหกรรม
อาชีพก็มีไปทำธุรกิจกาแฟทำข้าวแช่ก็มีนะครับบางคนว่าข้าวแช่มันทำไงเอาข้าวไปแช่แล้วน้ำแข็งใส่โอ้มันมีขั้นตอนเยอะแยะมากมันจะต้องไปโขลกปลามันจะต้องไปทำอะไรนะลูกกะปิก้อนหนึ่งเนี่ยโอ้โห
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชิ้นส่วนเยอะมากในการที่จะทำทอดออกมาอันนั้นก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งของวิชาชีพนะครับแล้วก็ ถ้าอบรมก็เหมือนกันเรามีเรื่องการอบรม ติดต่อผ่านมก.ขอนแก่นได้เลยอยากอบรมเห็ดอยากอบรมอะไรสารพัดเราทำได้หมด ใช้คำว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า tailor made ภาษาไทยใช้คำอะไรเหมือนกับช่างตัดเสื้อครับ เสื้อแต่ละคนจะมีความคับความหลวมที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นมกเรามกขอนแก่นเราสามารถไปตัดเสื้อตามความต้องการของท่านผู้ชมได้เลยนั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ขออนุญาตฝากเอาไว้ในวันนี้ครับ
ค่ะใครที่สนใจนะคะต้องการในเรื่องของการฝึกอบรมหรือว่าสื่อวิชาชีพทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นคหกรรมเกษตร ต่างๆมากมาย200กว่าวิชาชีพนะคะติดต่อที่สถานีวิทยุมก.ขอนแก่นได้ค่ะเบอร์โทรศัพท์ 043-235-220 และ 043-242728 วันนี้นะคะต้อง
จำไม่ได้เหรอครับเบอร์
จำได้ค่ะอาจารย์จำขึ้นใจค่ะ <laughs> นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์นะคะท่านผอ.อนุพรสุวรรณวจกกสิกิจค่ะที่ได้มานั่งพูดคุยออกจอวันนี้เป็นวันแรกเลยนะคะกับขอนแก่นประวัติศาสตร์ของมก.
ครับ ครับ ครับเป็นประวัติศาสตร์มกเราใช่ครับ
เรานะคะขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ